สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเนื้อหาที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง แต่เป็นแบบเอ่อรอบด้านเลยที่เขาเรียกว่า holistic self development ใช่ไหมครับ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยดูเหมือนจะเน้นการสร้างสมดุลหลาย ๆ อย่างในชีวิตไปพร้อมกัน
อืม ใช่ค่ะ คือเป็นแนวคิดที่มองภาพรวมของการพัฒนาตัวเอง ไม่ได้เจาะจงแค่ด้านใดด้านหนึ่งอย่างเดียว จุดเด่นเลยคือเขาบอกว่าไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แต่ขอให้ทำสม่ำเสมอ
ครับผม
ความก้าวหน้าเล็กๆ ในหลาย ๆ ด้านนี่แหละสำคัญกว่าการเก่งสุดยอดแค่เรื่องเดียว
น่าสนใจมากครับ งั้นเป้าหมายวันนี้ของเราก็คือ กลั่นเอาแก่นสำคัญหรือมุมมองที่แบบเออน่าสนใจเอาไปปรับใช้ได้จริงจากข้อมูลชุดนี้กัน
ได้เลยค่ะ
ถ้าดูภาพรวมคร่าวๆจากเนื้อหา เหมือนจะมี ห้า ด้านหลักๆ เลยนะครับ มีร่างกาย จิตใจ ความคิด การงานอาชีพ แล้วก็ความสัมพันธ์
ใช่ค่ะ ครอบคลุมเลย
เกือบทุกมุมของชีวิตเลยเนอะ
อืม และที่สำคัญคือเขาเน้นว่าทุกด้านมันเชื่อมกันหมดเลยค่ะ ไม่ได้แยกกันเด็ดขาด อย่างในข้อมูลชิ้นหนึ่งบอกว่า ถ้าเรานอนดีขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องร่างกายใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็จะช่วยให้เราจัดการความเครียดที่ทำงานได้ดีขึ้น อันนี้ก็โยงไปเรื่องงาน แล้วก็ยังทำให้อารมณ์เรานิ่งขึ้นด้วย อันนี้ก็ด้านจิตใจ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือมันส่งผลต่อการเป็นทอดๆเหมือนโดมิโนเลย
ใช่ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย การพัฒนาจุดหนึ่งมันเลยไปช่วยกระตุ้นจุดอื่น ๆ ด้วย
นั้นเราลองลองเจาะทีละด้านดูไหมครับ เอาแบบที่น่าสนใจหรืออาจจะต่างจากที่เราเข้าใจกันทั่วไป เริ่มที่ร่างกายก่อนเลย นอกจากออกกำลังกายนอนเยอะๆ มีอะไรอีกไหมครับ ในข้อมูลนี้
มีค่ะ ที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้เน้นแค่ว่าต้องออกกำลังกายเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะ แต่พูดถึงแบบว่าการเคลื่อนไหวตัวสม่ำเสมอตลอดวัน
อ่า ยังไงครับ
ก็เช่น ลุกเดินบ้างทุกชั่วโมง หรือยืดเส้นยืดสายนิด ๆ หน่อย ๆ อะไรแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่าอาจจะดีพอๆกับการออกกำลังกายหนัก ๆ แต่นาน ๆทำทีก็ได้
โห อันนี้ดีเลยทำง่ายขึ้นเยอะ
แล้วก็เรื่องการนอนเขาเน้นคุณภาพด้วย ไม่ใช่แค่จำนวนชั่วโมง
คุณภาพการนอน อืม อันนี้สำคัญจริง ๆ ครับ แล้วด้านจิตใจล่ะครับ การฝึกสติ การเขียนบันทึก มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ที่น่าสนใจคือ เขาไม่ได้พูดถึงแค่การนั่งสมาธินิ่ง ๆ อย่างเดียวนะคะ แต่รวมถึงการฝึกสติในเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวัน
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็แบบ ตอนแปรงฟันก็รู้ตัวว่าแปรงอยู่ ตอนกินข้าวก็รับรสชาติเต็มที่ หรือแม้แต่ตอนคุยกับใครก็ตั้งใจฟังจริง
อ๋อ คือดึงสติกลับมาง่ายๆ ไม่ต้องใช้เวลาเยอะ
ใช่ค่ะ ช่วยลดความฟุ้งซ่านได้ดีเลย ส่วนการเขียนบันทึกเนี่ย มีแนะนำให้ลองเขียนบันทึกความสำเร็จเล็ก ๆ น้อย ๆ หรือ small wins นะคะ
โห อันนี้น่าจะดี ช่วยสร้างกำลังใจได้เลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น
เยี่ยมเลยครับ ต่อไปด้านความคิดล่ะครับ นอกจากอ่านหนังสือเยอะๆ หลากหลายแนวแล้ว มีประเด็นไหนที่เขาเน้นเป็นพิเศษไหมครับ
มีค่ะ เรื่องการคิดเชิงวิพากษ์หรือ critical thinking เนี่ย เขาขยายความได้น่าสนใจมาก ไม่ใช่แค่ตั้งคำถามนะคะ แต่รวมถึงการที่เราต้องรู้ตัวด้วยว่าเรามีอคติอะไรอยู่บ้าง
การตระหนักถึงอคติตัวเอง อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องประเมินด้วยว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมันน่าเชื่อถือแค่ไหน ก่อนจะเชื่อจริง ๆ จัง
สำคัญมากเลยครับยุคนี้ข้อมูลมันเยอะไปหมด
ๆ จริงค่ะ แล้วเขายังสนับสนุนให้เราลองคุยกับคนที่คิดต่างจากเราด้วยนะ เพื่อลับคมความคิดของเราเอง
เออจริงด้วย การคุยกับคนเห็นต่างนี่ช่วยเปิดมุมมองได้เยอะเลย มาถึงเรื่องงานกับอาชีพบ้างครับ นอกจากตั้งเป้าหมาย หา mentor แล้ว มีมุมอื่นอีกไหม
เขาพูดถึงเรื่องการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ lifelong learning ไม่ใช่แค่เรียนเพื่อเลื่อนตำแหน่งนะ แต่ให้เราปรับตัวได้ทันโลกด้วย
ครับผม
มีแนะนำให้ลองตั้งเป้าหมายการเรียนรู้เล็กๆ ทุกไตรมาสก็ได้ เช่น เรียนทักษะใหม่ๆ ที่เกี่ยวกับงาน หรืออ่านหนังสือในสาขาที่ไม่คุ้นเคยไปเลย แล้วก็เรื่องเครือข่ายสนับสนุนหรือ support network นี่ก็สำคัญ ไม่ใช่แค่ mentor แต่หมายถึงเพื่อนร่วมงาน หรือใครก็ได้ที่ช่วยผลักดันเรา
การมีคนช่วยผลักดันนี่สำคัญจริง ๆ ครับ สุดท้ายด้านความสัมพันธ์มีอะไรนอกเหนือไปจากการสื่อสารดีๆ หรือการขอบคุณกันไหมครับ
เอ่อมีเน้นเรื่องความเข้าอกเข้าใจอย่างแท้จริงค่ะ genuine empathy
เข้าอกเข้าใจแบบจริงใจ
ใช่ค่ะ คือไม่ใช่แค่ฟัง แต่พยายามเข้าใจมุมมอง ความรู้สึกของเขาจริง ๆ แล้วก็อีกเรื่องคือ การกำหนดขอบเขตที่ดีต่อสุขภาพในความสัมพันธ์หรือ healthy boundaries นะคะ
อ๋อ การตั้งขอบเขต อันนี้ก็สำคัญมาก ๆ เลย เพื่อรักษาเป็นตัวเองเนาะ
ใช่เลยค่ะ จะเห็นว่าจริง ๆ แล้วแนวทางที่ข้อมูลพวกนี้นำเสนอเนี่ย มันเริ่มจากเรื่องเล็ก ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ แต่พอทำเรื่อยๆ สม่ำเสมอ มันก็จะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ใหญ่ขึ้นได้
ครับ
หลักการสำคัญที่เห็นชัดๆ เลยก็คือ ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบ เริ่มจากสิ่งเล็ก ๆ ที่เราจัดการไหว แล้วก็เอ่อต้องยืดหยุ่นด้วย ปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์
สรุปได้เลยว่าเคล็ดลับคือ เริ่มง่ายๆทำให้สม่ำเสมอ ไม่ต้องเป๊ะตลอดก็ได้ พลาดบ้างก็ไม่เป็นไร แล้วก็อาจจะลองบันทึกความคืบหน้าเล็ก ๆ น้อย ๆ ดู
อืมอืมใช่ค่ะ การบันทึกนี่ช่วยให้เห็นการเติบโตของตัวเองจริง ๆ เป็นกำลังใจที่ดีเลย
ครับผม
ถ้ามองภาพรวมทั้งหมดนะคะ นี่มันคือการเดินทางจริง ๆ ค่ะ ไม่มีวันสิ้นสุด เป็นกระบวนการที่เราเรียนรู้ปรับปรุงตัวเองไปเรื่อยๆในทุกด้านเลย แล้วแต่ละด้านมันก็ช่วยส่งเสริมกันทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นในแบบที่สมดุล
เห็นภาพชัดเลยครับว่ามันคือการเดินทางจริง ๆ ไม่ใช่จุดหมายที่ไปถึงแล้วก็จบ ซึ่งเนื้อหาส่วนท้ายๆของแหล่งข้อมูลหนึ่ง เขาก็ทิ้งท้ายไว้ดีนะครับว่า ขอให้สนุกกับการพัฒนาตัวเองในทุกๆวัน
อืม
มันก็ทำให้เราฉุกคิดต่อนะครับว่า ถ้าการเดินทางนี้มันไม่มีที่สิ้นสุดจริง ๆ เนี่ย แล้วอะไรคือสิ่งเล็ก ๆ ที่เราแต่ละคนพอจะเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้เลย เพื่อให้การเดินทางนี้มันไม่ใช่แค่การพัฒนาที่ดูจริงจังอย่างเดียว แต่เป็นการค้นพบความสุขความหมายในแบบของเราเองไปด้วยได้ ก็น่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจให้ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม